สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน ID รองนะครับบนหน้าจอนี้นะครับ เป็นทีมที่ผมใช้ตะลุยด่าน hard จะประกอบไปด้วยเยลลี่นะครับ ลำน้ำเย้ายวน แล้วก็ดาวินชีครับ อัญเชิญศัตรูมาเป็นพรรคพวก2 skill นี้จาก2 Ranger นี้นะครับ ป่วนเลยป่วนมาก เข้าไปที่ด่าน hard กันครับเดี๋ยวเราจะไปตะลุยกันณปัจจุบันผมอยู่ด่านที่188นะฮะ จะ end แล้วครับทุกคนอีก5ด่านสุดท้ายครับผม เข้าไป188เรียกนายศิลปะไปช่วย เอาละฮะมาถึงก็กด item ไปเลยนะครับ แล้วก็สลับ AB ไปเรื่อยๆครับกด item ให้หมด max เลยครับผม เห็นไหม ลำนำเย้ายวนติดก็ดี อัญเชิญพรรคพวกจากดาวินชี มาก็ดี ดูดิเนี่ย monster มันหันไปตีป้อมตัวเองแล้วปุ๊บดอกเดียวหลับเลยนะครับไอ้ skill เมื่อกี้ที่ monster หันหลังอ่ะจากเยลลี่นะครับลำนำเย้ายวน ไม่ว่าศัตรูจะอยู่จุดไหนถ้าโดนปุ๊บหันหลังกลับเลย ตีป้อมตัวเองทันที บึ้มเลยฮะ monster ในด่านตีแรงมากครับผม สตรึงสตรึง ใกล้จะ end ทันทีแล้วทันใดแล้ว ด่านใกล้ๆเนี่ย ต้องรีบกดอมตะเลยนะครับ ผมก็ใช้สูตรนี้แหละ เยลลี่ดาวินชีแล้วก็ไอ้พวก damage ตัวชนต่างๆทีมหลักใน PVP นะครับก็เอามาผสมรวมกันนะครับแต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเยลลี่กับดาวินชีนี่แหละต้องติดลงมาด้วยนะครับผม skill การกด item ก็ รัวๆเหมือนกันนั่นแหละ พายุพัดจับแข็งโล่ รัวๆไปเลยครับเปิดมาต้นเกมนะครับแล้วก็สลับ AB สลับ AB แค่นั้นเอง ผมไต่ตั้งแต่ด่าน50มั้ง50แล้วก็ไต่ขึ้นมาเนี่ยจะ end แล้วครับผม ไต่ขึ้นมา100กว่าด่านนะครับ ตั้งแต่ได้บอสมืดกับช้างมาชนให้นะ ผมลุยเลย ช้างไง max บอสมืด max 2ตัวนี้เฟี้ยวฟ้าวมาก ใกล้จะ end แล้วครับทุกคน เนี่ยด่านใกล้ๆแบบนี้นะครับ เอาละ กด auto คูณ2ไว้ครับ auto คูณ2สลับ AB สลับ AB ไปเรื่อยๆครับผม หันหลังกลับไปตีป้อมตัวเอง ยังไง เรียบร้อยแล้วฮะ มันมีตัวที่อยู่ไกลๆนะหันหลังอยู่นะ <laughs> ลำนำเย้ายวน แต่ถ้าดาวินชีอ่ะมันจะโยกศัตรูมาฝั่งเดียวกับเราเลยครับ มันจะแตกต่างกันนิดหน่อย191แล้วครับ stage hard stage hard ที่191ถ้าชนะด่านนี้ ได้กบดำ โอ้ด่านนี้ใกล้มาก191ครับ เนี่ยบางทีด่านใกล้ๆอย่างเงี้ย เราต้องรีบกดอมตะอย่างเร่งด่วนเลยนะ ไม่งั้นศัตรูมันแบบ วิ่งมาจิกป้อมเราแป๊บเดียวเลยนะครับผม กดไม่ทันบึ้มเลยครับบ้านเรา จะเอ็นแล้วครับจะเอ็นแล้วฮะ กบดำกบดำรอดูนะได้กบดำตั้งแต่ผมไต่ด่าน hard มานะ ได้กบดำละเยอะมาก โอ้โหตั้งแต่ด่าน50อะ ขึ้นมาจะ191นี่แล้วฮะ140ด่านได้เนี่ย และนี่คือจุดสุดท้ายครับ192ไป มีเพื่อนก็เรียกเพื่อนลงไป เกมจะได้จบเร็วๆ item ไปให้หมด max เลยครับ มี item 4อย่างกดให้หมด อมตะพายุจับน้ำแข็งลูกไฟเพื่อน เรียกลงไปให้หมดครับ สลับ AB สลับ AB ไปฮะ ยังไงยังไง จึ้ม โอ้ แน่นอนแน่นอน เอ็นแล้วครับผม เอ็นแล้วครับทุกคน เลเวลนะตอนนี้ L43 กับ 10% ครับผม เวลาตะลุยด่าน hard หรือว่าไปฟาร์มด่านต่างๆก็อย่าลืมกดกระป๋อง EXP ด้วยนะครับเลเวลเราเนี่ยจะได้พุ่งขึ้นเร็วๆอนาคต L99 แน่นอนเดี๋ยวจะตาม ID หลักไปนะ โอ้ลูกแก้วศักยภาพก็เยอะนะครับ หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าผมเนี่ย N แล้วใช่ไหม ผมจะใช้ทีม P100 นะ แต่ว่าผมจะไปเล่น stage 1 1 2 3 4 5 6 ก็พอ โดยใช้ทีม P100 นะครับ อันนี้ดูคร่าวๆนะครับ ผมยังเหลือ ดาบเขาเรียกว่าอะไรนะ จำนวนครั้งที่เหลือนะครับ ในการตีด่าน hard เนี่ย คือวันหนึ่งมันตีได้ 6 จุดใช่ไหม แต่ผมไปซื้อไอ้ในกิล สามารถตีเพิ่มได้อีก2ไม้นะครับ ได้อีก2ดาบ2ทีอ่ะพูดง่ายๆระดับการสนับสนุนตรงนี้นะครับ ตรงไหนวะ booster เลยเดี๋ยวนะ นี่ไง hard ตรงนี้ครับ นี่ booster โหมด hard booster โหมด hard นะครับ ซื้อครั้งหนึ่ง600อยู่ได้72 ชั่วโมง เท่าไหร่วะ3 วัน 3 วัน อยู่ได้3 วันน่ะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะใครที่แบบว่าอยากไต่ด่าน hard หรือว่า ไม่รู้จะไปซื้ออะไร ซื้อ rate เอ้ยไม่ใช่ซื้อ rate ซื้อตี hard ก็ได้เพิ่มอีก2จุดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาทีม PVP ลุยให้ดูนะครับ ทีม PVP ผมใช้ทีม1เอ้ยไม่ใช่ stage 1ใช้ทีม5แบบนี้เลยครับ ทีม5แบบนี้เลยฮะ สบายสบายเลย โชว์ให้เพื่อนๆดูกัน ใช้หน้า A หน้าเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้ง ไม่ต้องสลับหรอกเสียเวลา ปล่อยเลยฮะ ลองดู test ดูนะ test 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 แค่นี้พอ เวลาเรานั่งฟาร์ม stage พิเศษครบแล้วเราก็มาหาต่ออีก6จุดใครซื้อ boost เข้าไปก็8จุด เล่นไปให้ครบครับเนี่ยแล้วมันจะได้ลูกแก้วแบบนี้มาเยอะนะ อันนี้คือได้1ลูกนะครับมันเป็นลูกแก้วศักยภาพหมายเลข3ไอ้1ลูกมันคูณ1อยู่ข้างล่างเห็นไหมก็คือได้แค่ลูกเดียวนะครับไม่ใช่ได้3ลูกนะมันเป็นหมายเลข3นะครับข้างบนได้ลูกเดียวนะลูกแก้วสีน้ำเงินอันนี้ ไปต่อด่าน2ดูนะว่าผมจะไม่กดอะไรเลยนะครับ ไอเทมไม่ใช้ คูณ2ไปเอาหน้า A หน้าเดียวพอ ลองดู ผมเนี่ยพยายามจะปั้นทีม P100 ให้มันเก่งขึ้นนะครับ มันจะต้องเก่งกว่านี้ ในอนาคตเราจะดองกบไปปั้น กบดำเยอะๆเราไปปั้นตัวโคลัมโบที่มันตีแรงๆทีม P100 เราต้องเก่งขึ้นทุกวันครับผม อันนี้คือ ID ลองนะ แต่ถ้า ID หลักทีม P100 ID หลักนี่หันหรือโหดมาก สุดตึงเลยแหละ P100 เนี่ยมันดีนะครับคือทุกคนเนี่ยถ้ายังไม่มีทีม P100 ได้แค่เคลียร์โบนัสอันนี้ชิ้นเดียวเห็นไหมแต่ชิ้นหนึ่งนะครับแต่สำหรับคนที่มีทีม P100 นะครับใส่ทีม P100 ลงไป10ตัว กดเข้าไป ได้โบนัสมาอีก2เด้งครับ มันจะต่างกันนะคนที่ไม่มีทีม P100 ก็ได้1ส่วนคนมีทีม P100 จะได้ถึง3เลยนะครับ เนี่ยดูแต่ละรอบที่เล่นดิ3 3 3 3 3 3 3อ่ะมันต่างกับคนที่1 1 1 1 1รัวๆนะ ทีม P100 ได้3 3 3 3 3 3 3อย่างเงี้ย เฟี้ยวนะครับเฟี้ยวกันเยอะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่หลงเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับทำอันดับแรกเลยทำทีม P100 เลยครับ ทีม P100 สำคัญที่สุดในเกมครับผม ลืมเรียกเพื่อนลงไปแต่ไม่เป็นไรอ่ะ ปล่อยเลยครับ1 2 3 4 5 6ก็พอแล้วเน้นมาเก็บลูกแก้วที่ด่าน hard นะครับวันละ6จุดบ้าง8จุดบ้างก็แล้วแต่เราซื้อ boost แล้วกันนะ boost hard เรียบร้อย เฟี้ยวฟ้าวฮะ นี่ไง เด้ง2เด้งเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูทีม P100 นะ อันดับแรกเลย ให้ดูทีม1ก่อนก็ได้อะดูทีม1ก่อนแล้วกันนะครับดูเกียร์ด้วยอุปกรณ์ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ทีม1อันนี้ที่ผมตะลุยด่าน hard 192นะครับ ที่ตะลุยตั้งแต่ด่าน50ที่เคยติดไว้นะครับ ลุยขึ้นไปเลยจน192เลยนะครับจน end เลยนะครับใช้ทีมพวกนี้ครับ10ตัวนี้อ่ะ ให้ดูทีมหลักในการตะลุยด่าน hard ก่อนนะครับ ดูตัวดูเกียร์ก็จะประมาณนี้นะครับผม เกียร์ก็ไม่ได้โหดหรอก เพิ่งจะเปิด 7,000 ruby ไปรอบเดียวนะครับสำหรับ ID รอง แค่นี้มีตัวแค่นี้นะครับ10ตัวนี้ตะลุยด่าน hard end ได้เลย ต่อไปครับ ไปดูทีม5ทีม P100 ของผม ส่วนมากก็จะเป็น P100 โคลอมโบนะ โคลอมโบไหนที่สามารถทำ P100 ได้ทำทุกโคลอมโบครับผม เกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาธรรมดาเลยส่วน agent แดงนี่สามารถ ทำ9ดาว max ได้นะครับมีตัวให้จับอยู่ที่ stage หลักนะครับผมทำ9ดาว max ได้ทุกคนนะครับใครฟาร์มบ่อยๆจัดเลย ประมาณนี้ครับผม การตะลุย hard สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยฮะ End แล้วเปิดกล่องดิ ของขวัญส่งตรงจากเซลเล่นะครับ ได้มาอีก50ผล เดี๋ยวไว้ฟาร์มเดี๋ยวไว้ฟาร์ม เพื่อนๆก็อย่าลืมไปหาเยนลี่นะครับ กับดาวินชีนะ ถ้าเกิดว่าจะไปไต่ด่าน hard มีตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ ก็สามารถไต่ได้แล้วล่ะ โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย